สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีต้นทุเรียน อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ที่เห็นข้างหน้านะครับไม่ใช่ต้นทุเรียนนะครับ เป็นป่าไผ่นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ เป็นป่าไผ่ มีต้นทุเรียนอยู่ ใต้ต้นไผ่นะครับสองต้นนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ต้นแรกนะครับต้นนี้ต้นสอง ตอนนี้ช่วงค่ำแล้วนะครับ ก็มาดูทุเรียนในป่าไผ่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่า ปลูกทุเรียนนะครับ ที่ร่มๆเยอะๆได้ไหม นะครับ มาดูกันนะครับ มาดูต้นแรกนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะโดนแดดเยอะอยู่นะครับ แดดส่อง ก็ยังไม่ได้แตกยอดนะครับ มาดูอีกต้นนะครับ ภูมิใจนำเสนอต้นนี้มากๆนะครับ เห็นแล้ว ชื่นใจ นะครับ มาดูทุเรียนในป่าไผ่นะครับ นี่นะครับ ใบเขียว เข้ม เป็นมัน นะครับ ยอดแตก สะพรั่งนะครับ ยอดกำลังแตกเลยนะครับ เป็นกิ่งข้าง นี่ดูยอดที่แตกออกมานะครับ ยอดที่แตกออกมามีขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับนี่นะครับ ยอดของเขา นะครับ ถ้าทั้งสวนนะครับ ได้เหมือนต้นนี้นะครับ ก็คงจะเยี่ยมไปเลย นะครับ แต่พวกที่อยู่ข้างนอกนะครับ เขาจะเหลืองนะครับ เพราะเขาโดนแดด ตัวนี้ อยู่ในร่มนะครับ ตัวนี้นะครับทิศน่าจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ป่ายางนะครับ ขึ้นไปข้างบนกิ่งไผ่นะครับ ไปทิศใต้นะครับ ทิศที่จะโดนแสง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนู่นครับดวงอาทิตย์ ฟึบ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 ลงมา เกือบมิดนะครับ คงค่ำๆนู่นแหละนะครับแดดถึงจะถึงนิดหน่อย นะครับ แต่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับเขาได้รับแสงแดดนิดเดียว นะครับ ช่วง5 โมงเย็น6 โมงเย็นนะครับ นี่ก็รับแดดแล้วนะครับ เขาก็ยังแตกยอดดี นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็ อยู่ในร่ม นะครับ ทุเรียนเป็นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดเยอะนะครับ แต่ว่าเวลาโตมาก็ต้องการแสงแดดเยอะ นะครับตอนเล็กๆแบบนี้เราก็ควรจะนะครับ ตอนปลูกแรกควรจะมุง ผ้าสแลนให้เขานะครับได้กันแดดนะครับ การมุงสแลนที่ดีนะครับ ควรจะ มุง นะครับ ในทิศตะวันตก นะครับ แบบนี้ นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ถูกหลักเท่าไหร่อยู่นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็อยู่ใต้ป่าไผ่นิดหน่อย เราควรจะมุงทางทิศตะวันตกแบบนี้นะครับ แล้วก็ควรจะ มุงนะครับ ข้างบนมาด้วยนะครับ เขาจะได้ไม่โดนแดดเยอะ นะครับตอนนี้ก็ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ในการ มุงผ้าสแลนของต้นทุเรียนเล็กนะครับ พอเขาได้สัก 4-5 เดือนนะครับค่อยเอาข้างบนออก แล้วไว้แต่ทิศตะวันตกแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุด นะครับสำหรับของผมมุงแค่ทิศตะวันตกแบบนี้ ก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ทุเรียนก็ยังเหลืองอยู่ แต่ ทุกต้นก็กำลังจะแตกยอดนะครับ กำลังเป็นไปในทางที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ปลูกต้นทุเรียน ในที่ที่ แสงแดดน้อยนะครับ ปลูกได้ไหม นะครับ ก็ ปลูกได้นะครับ นี่ครับผลลัพธ์ ดังที่เห็นนะครับสำหรับใครที่จะปลูก ใต้ต้นยางนะครับ แบบนี้นะครับ ช่วงตอนเล็กๆ ให้ต้นยางเป็นพี่เลี้ยงเขา นะครับปลูกได้นะครับ แต่พอเขาโตขึ้นสักหน่อยนะครับ เราก็ต้อง เอาไม้พี่เลี้ยงออก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ